ปิดใจดูครับ เรียนรู้ใหม่วิถีเกษตรกรนะครับ ก็ อันไหนที่เราเคยใช้แล้วมันไม่ได้ผลเราก็ลองเปลี่ยนดูใหม่ครับ แต่ว่า
ค่ะ
ผมก็ค้นหามาหลายวิธีนะครับ ใช้หลายอย่างครับ ตั้งแต่สร้างสวนมาก็แต่ ก็ดูคู่หูนะครับ พอได้ใช้แล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ ผลผลิตแล้วก็ปีนี้อาจจะ ดอกมันหนาหน่อยครับ มันลำมันใหญ่ ก้านใหญ่
อืมอืม
ปีนี้นะครับ ก็
ค่ะ
ใบก็ดำ
ค่ะ
เขียว
ค่ะ
ก็ดีครับ แต่ต้องฉีดตาม วงรอบนะครับ7 วัน 10 วันมั่งครับ ตาม
ค่ะ
ให้มัน สมบูรณ์นะครับเราฉีดตามนั้น
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับช่อง AD การเกษตรลุยสวนพี่กรณ์นะคะแล้วก็น้องแป๋วเป็นเกษตรกรที่นะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของผลผลิตปีนี้เราจะสัมภาษณ์พี่กรณ์กับน้องแป๋วกันนะคะว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะที่ทำให้ได้ดอกทุเรียนด้านหลังนี้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกับทั้งสองท่านกันเลยนะคะพี่กรณ์สวัสดีค่ะ
นายวิษณุกรนะครับ สมพงศ์ครับ
นางสาวเพ็ญพร สมพงษ์ค่ะ
พี่กรณ์ ตรงนี้เนี่ยที่เราปลูกเนี่ยตรงนี้ขึ้นกับบ้านไทยพัฒนาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
หมู่บ้านไทยพัฒนาหมู่4
ไทยพัฒนาหมู่ 4
ไทยพัฒนาหมู่4ตำบล
ตำบลคีรีเขตครับ
คีรีเขตตำบลคีรีเขตอำเภอทานโตนะคะทุเรียนแปลงนี้ของพี่กรณ์เนี่ยมีอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 10 ปีได้ครับ
10 ปี
ครับ
แปลงนี้ทั้งหมดมีประมาณกี่ต้นคะ
มี160กว่าต้น
เลย
160 กว่าต้น
ครับ
10 ปีอายุ10 ปีมี160กว่าต้นหมายความว่าเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วเนี่ยประมาณ5 ปี
ประมาณ 4 ปี 5 ปีแล้ว
4 ปี 5ปี
4 ปีย่างเข้า5 ปี
ครับมันเป็นไม่พร้อมกันครับมันเป็นไล่ๆ
อ๋อมัน ค่ะดูใบ แล้วก็ดูดอกเนี่ยที่เห็นเนี่ย เยอะมากเลย
ครับ
เยอะมากเลยนะคะปีนี้ปีที่แล้วได้เยอะแบบนี้ไหม
ปีที่แล้วก็เยอะ
ก็เยอะกว่านี้
ก็เยอะกว่านี้
ดอก จ้ะ
เยอะปีที่แล้วได้ผลผลิตมากกว่านี้
ค่ะ
ดอกเยอะกว่านี้นะคะแล้วปีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราไม่ได้เยอะเหมือนปีที่แล้วคะน้องแป๋ว
ค่ะ ปีนี้เกี่ยวกับอากาศ
ค่ะ
คงจะใช่นะ
ค่ะ อากาศ
อากาศน้ำ
ค่ะ
การดูแลต้น
ค่ะ
ว่า เพราะว่าเพลี้ยมันลง
อ๋อใช่ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนของน้องแป๋วเนี่ยประสบปัญหานะคะก็คือทั้งเพลี้ยลงทั้งไรแดงนะคะและที่สำคัญคือเพลี้ยหอยรักษายากมากนะคะ
ใช่
จ้ะ
นั่นแหละทีนี้มาเป็นช่วงตอนที่เราจะออกดอกพอดีนะคะมันก็เลยทำให้การออกดอกของเราเนี่ยคือสะดุด
เนี่ยครับ ชะงักเลยครับปีนี้เพราะว่าอากาศร้อนบวกกับ
ชะงักเลยนะคะ ค่ะ
อากาศแล้วก็สภาพอากาศแล้วก็เพลี้ยลงแล้วเราไม่ได้ค่อยได้ขึ้นมาดูสวน
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าใบมันโดนแดดมันแดงนะ
อืม
พอเราขึ้นอีกทีเอา ไปรูดดูคือมันเข้าแล้วลายแดง
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยจัด คู่หูแล้วก็บวกกับยาลายแดงนะ
อ่าค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ผสมแล้วก็ฉีด7 วัน
ค่ะ
7 วัน7 วัน15 วันบ้างอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ลายแดงเริ่มบางแล้วครับ
อ๋อค่ะก็ฟื้น
ก็เลย <laughs> ดอกมันก็เลยไม่ออกไม่ทันนะ
ทีนี้ดอกก็เลยออกไม่ทันมาชะงัก
มันชะงัก ใบมันโดนทำลายไป
ซึ่งจริงๆอ่ะต้นป่วยอ่ะมันไม่น่าจะดอกที่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้เพราะว่าเท่าที่หนูนาเดินดูเนี่ยคือทั้งดอกทั้งขั้วดอกเนี่ยสมบูรณ์มากและคุณผู้ชมคะที่สำคัญจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คีรีเขตเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วเนาะ
ครับ
ที่เราเจอปัญหาฝนแรก ฝนเขาเรียกฝนแรกไหมฝนแรกพึบเดียวเลยอีก2วันถัดมาเป็นไงคะพี่น้องคีรีเขตเรา
ฝนแรกฤดูครับ ร่วงครับ
ร่วง
ร่วง ของเราเป็นไงคะพี่
ไม่ร่วง
ยังอยู่ <laughs> ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ยังอยู่ครบเลยนะคะอยู่ครบเลยนะคะ
ร่วงบ้างนิดๆแต่ว่า
นะ
ครับแต่ว่าน้ำผมก็เดิน
ค่ะ
เรื่อยๆครับระหว่างแรงอยู่เดินเรื่อยๆไม่ได้ชะงัก
ค่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะพี่คนอื่นเขาร่วงของเราไม่ร่วง
ครับ ก็น้ำด้วยปุ๋ยด้วยก็ยาที่เราสะสมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับกับตัวนั้นที่เราใช้อยู่ก็น่าจะโอเคนะ
อ๋อที่สำคัญก็คือ
โอ้โห
คู่หูมหัศจรรย์ส่วนนี้แปลงนี้นะคะเป็นสวนที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์ เต็มระบบก็ว่าได้นะคะเพราะว่า
ทุกครั้งครับถ้าฉีด
พี่กรณ์จะพ่นทุกๆ7วัน10วันตลอดเลย
ใช่
โดยเฉพาะเวลาที่พี่กรณ์พ่นยาเพลี้ยยาหนอนพี่กรณ์ก็จะเอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้
ลิตร 1,000 ลิตรก็คูณ
โรคที่พี่กรณ์เจออย่างเพลี้ยหนอนเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปร่วมกับยามันก็ทำให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นพี่กรณ์ว่าไหม
ครับ ต้นป่วยก็ฟื้น
เนาะเพราะว่าที่เราเดินดูเนี่ยคือใบดีมากแล้วก็ดอกนี้ติดเยอะแน่นมากพี่กรณ์ใช้คู่หูมหัศจรรย์มานานหรือยังคะ
ใช่ นานนะปี66นะครับ
ปี66ปี66 ก็
เริ่มใช้นะ
ค่ะเริ่มใช้มา
เริ่มหยิบเริ่มดูทางเน็ตมั่งซื้อทางเน็ตมั่งอะไรเงี้ยลองใช้ดู
ค่ะวันนี้นะคะเมื่อกี้เราก็ คุยกันตรงนี้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่กรณ์นะคะกับน้องแป๋วพาเราไปลุยสวนค่ะคุณผู้ชมไปดูนะคะผลลัพธ์หลังการใช้คู่หูมหัศจรรย์ใช้แล้วเป็นยังไงที่พี่กรณ์บอกว่าดอกไม่ร่วงนั้นอ่ะจริงไหมไปค่ะคุณผู้ชมไปลุยสวนพี่กรณ์กับน้องแป๋วกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ใบรอบ ใบรอบ
เนี่ย
ปีที่แล้วป่วยผมเลยอัดเนี่ย อัดคู่หูอ่ะเขาว่าใส่สอง
ค่ะ
น้ำ ใส่ตัวนี้สองซองใช่ไหมน้ำ1,000 ลิตรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็
แล้วฟื้น
เนี่ยนะมันเริ่มดอกมันเริ่มมาบ้าง
อ๋อเห็นเป็นยังเป็นดอกไอ้เล็กๆอยู่นะ
ยังเป็นรุ่นเล็กๆอยู่ครับ ป่วยครับตัวนี้ป่วย
ค่ะ นี่ก็จะเป็นร่องรอยของลายแดงค่ะ
เนี่ย ลายแดงครับใบแดงๆเลย
ค่ะลายแดงที่เข้าเนาะ
อันนี้น่าจะหาย
ค่ะ แต่ถือว่าใบใหญ่ข้อ ดีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูดอกนะคะ ต้นนี้ป่วยนะคะต้นนี้คือที่มันเป็นลายแดงมันก็เลยไม่ติดดอก
ลายแดงแล้วก็ชะงักดอก เลยครับ
ค่ะส่วนต้นนี้มันยังสู้ไหวก็คุณผู้ชมต้องมาดูต้นนี้เลยนะคะ ช่วย
ช่วยชี้นำทาง
คือแบบ แน่นมากเลยอ่ะคาดว่าปีนี้จะสักกี่ตันดี ทุเรียนแพงด้วยนะปีนี้
ไม่รู้กี่ตันครับกะไม่ได้ครับ
กะไม่ถูก
ปีที่แล้วก็15 ตัน
ปีที่แล้ว15 ตัน
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ
ต้นนะ
บันทึกไว้ในความทรงจำ
พี่กรณ์ว่าจบไหมคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยใช้แล้วโอเคไหมพี่
เสมอมา
ได้ครับ
ได้เนาะ
ใส่ทุกครั้งแหละ
ค่ะ
ใช้แล้วก็ดี
ใบมันเขียวนะ7
ค่ะ
วัน
ใบเขียวแล้วก็ใบใหญ่เมื่อก่อนใบมันเป็นอย่างนี้ไหมพี่เอางี้เลย
ใบมันจะออกไม่ค่อยมันครับ
ว่า
มัน
เมื่อก่อนนี้นะคะที่เราอ่ะยังไม่ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์น่ะลักษณะใบมันเป็นยังไงพี่กรณ์
ไม่ค่อย ใบ
ใบเล็ก
มันเล็กแล้วก็มันไม่ค่อยมันวาว
ค่ะ
เหมือนมีก้ามาเขาเรียกอะไรมันใบมันจะตันนะเรียกอะไร
มันจะโตมันจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่เนาะเหมือนมันอั้นอยู่อะเนาะแต่พอได้คู่หูมหัศจรรย์ไปมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากใบที่เหลืองมันก็เขียวใช่ไหมคะเขียวแล้วก็
ใช่ เขียว ความเขียวเนี่ยได้เลย
ยังคงคิดถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย
ใหญ่ขึ้น แล้วก็อาหารที่ดูแล้วมันน่าจะโอเคไหม
และปล่อยเรื่องร้ายที่
โอเคครับ
ได้อยู่เนาะ
ผ่านมา
จริงๆเนาะเสียดายเนาะปีนี้ถ้าไม่เพี้ยไม่ลายแดงมาน้องว่าพี่กรณ์
โอบกอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุก
โหนับตัง
ชะงักเลย
ครา ป่าเขาเยียวยาให้ผ่อน
เนาะเสียดายเนี่ยดูดิ
ออกมากิ่งตรงกิ่งครับปีแล้วดกจนนี้
คลาย
ดกมาก
นา
ปีนี้เหลือกิ่งตรงกิ่งแล้ว
นานานา
แล้วดก
นา
ปีที่แล้วก็ดกอ๋อ
นานา นา
หายหมดเลย ทันไหมครับได้ทำดอกไหม
ไม่เป็น พี่ว่าอย่าเอา พี่ไม่ดูใบแล้วคือ
ยังไม่ได้ยัง
สงสารเขาปล่อยเขาเถอะถือว่าให้เขาพักปีนี้เดี๋ยวปีหน้าทำงานนะจ๊ะปีหน้าอย่ามันยืนเฉยอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ รู้เรื่องนะจ๊ะคุยกันแล้วนะตกลงกันแล้วนะ คุยกับต้นทุเรียนแล้วนะคะทุกวันนี้ คุยกับต้นทุเรียนบ้างคุยกับดอกทุเรียนบ้างนะคะ
ยังออกอยู่
เนี่ย เห็นไหมต้นนี้เห็นไหม
เล็กแต่จิ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วเลย
จิ๋วแต่จิ๋ว
นะตอนนี้ก็เริ่มจะ
ถึงวันที่จิบกาแฟในตอนสาย
ดอกบานแล้วก็เริ่มหางแย้แล้วนะคะ
และปล่อยเรื่องร้ายที่ผ่านมา
ก็ถือว่าโอเคเนาะประสบความสำเร็จและคู่หูมหัศจรรย์ส่วนนี้
กอดจากสายลมแบ่งเบาความเศร้าได้ทุกครา
ไม่ใช่ตาดอกนะ
ป่าเขาเยียวยาให้ผ่อนคลาย
พยายามจะให้ล่อเป็นดอกไม่ล่อล่อเป็นเหน่ง
ตรงนี้เท่าไหร่นะตรงนี้กี่ต้นนะลืม
160ได้
160 160
ถึงโซนล่างนะ
อ๋อข้างล่างนั้นก็ของเราทั้งหมดเลย160ผลลัพธ์อะสังเกตได้ว่าใครที่ใช้แบบมีระบบหมายความว่า7วัน10วันพ่นครั้งหนึ่ง7วัน10วันพ่นครั้งหนึ่ง
ใช่
ก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้จากใบที่มันเหลือง
ใช่
มันก็เขียวจากใบเล็กมันก็ใหญ่ขึ้น เนาะ
ดูแล้วมีพลังของต้นเยอะขึ้นเมื่อเรา
ดูแล้วคืออาหารมันเต็มไม่เต็มหน่วยต้นมันดูสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ ก็ลองเปิดใจดูครับเรียนรู้ใหม่วิถีเกษตรกรนะครับก็
เส้นทางแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้
อันไหนที่เราเคยใช้แล้วมันไม่ได้ผลเราก็ลองเปลี่ยนดูใหม่แต่ว่า
ค่ะ
สัมพันธ์
ผมก็ค้นหามาหลายวิธีนะครับใช้หลายอย่างครับ
ธรรมชาติที่งดงาม
ตั้งแต่สร้างสวนมาก็แต่ ก็
โบกมือกับสายลมชื่นชมไอ้หมอกที่นอกหน้าต่าง
ดูคู่หูนะครับพอได้ใช้แล้วมันก็ดีขึ้นนะครับผลผลิตแล้วก็ปีนี้อาจจะ
บันทึกเอาไว้ในหัวใจ
ดอกมันหนาหน่อยครับ ลำมันใหญ่ก้านใหญ่
อืมอืม
ปีนี้นะครับก็ใบก็ดำ
ค่ะ ค่ะ
เขียว
ค่ะ
ก็ดีครับแต่ต้องฉีดตาม ของรอบนะครับ7 วัน 10 วันมั่งครับตาม
ค่ะ
ให้มัน สมบูรณ์นะครับเราฉีดตามนั้น
เปิดใจลองใช้คู่หู แล้วก็ผลผลิตของเรามันจะมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันมา
ค่ะ
มันจะเพิ่มผลผลิตให้เราทุกด้านต่อต้านโรคได้ทุกชนิด
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันนะคะหลังจากนี้นะคะตอนช่วงผลอ่อนหรือว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตเราจะมาดูผลลัพธ์นะคะว่าลูกเนี่ยจะสวยขนาดไหนจะได้ทรงขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันวันหลังนะคะวันนี้ AD การเกษตรลุยสวนก็ต้องขอบพระคุณพี่กรณ์ขอบพระคุณน้องแปวขอบพระคุณพี่สาวด้วยนะคะที่พาเราลุยสวนในวันนี้นะคะ
ครับ
ฝากคุณผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากช่อง AD การเกษตรลุยสวนวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา
คู่หูมหัศจรรย์ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้ เย้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปถัดไปของช่อง AD การเกษตรลุยสวน